อ้าว พนักงานดูเสพเสพบุหรี่แป๊บหนึ่งครับ
ตอนนี้กำลัง เริ่มที่จะเข้าสู่การดำเนินการ
เราได้มาเข้างานประมาณ
วันนี้เข้างานสายครับเพราะว่าทีม
วันนี้เข้างานสายไปนิดหนึ่งครับ
ไม่ได้แทงบอล
<laughs> เอาเชิญเชิญไปประจำตำแหน่งแล้วครับ ยังลีลาอยู่ครับ
โค้ชบอกว่าตำแหน่งว่างครับในทีม ตอนนี้กองกลางกำลังผ่านครับ
อ่านี่ครับเรา
นักฟุตบอลก็เตรียมตัวสู่สนามครับ
เราจะเดินทาง ไปสู่ที่ทำการของเรานะครับอ่า
นี่เป็นสนามฝึกซ้อมครับเป็นประจำ วันนี้เราซ้อมย่อยๆก่อนนะครับ
อ่า อาจจะร้อนกันสักนิดนึง <laughs> วันนี้เรามาสายนะครับ หมูก็เลยหลับกันหมดแล้ว <laughs> นี่ ฟ้า หมูนอนครับ หมูนอน
เมื่อ เราเตรียมพร้อมที่ทำการ ลงไป แข่งครั้งนี้
มาแล้วครับผม
เราจะมาดู อาวุธเราครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุครับ
แล้วเจอ แล้วครับ
พลิกพลิกพลิก
หัวมัน เราเจอหัวมันนะครับ เราจะรอเก็บหัวมันอีกครั้ง
อ่า เดินไปหยิบอาวุธครับ อาวุธสงสัยจะหายครับเมื่อวานเอาเอาไว้ไหน
ดูเนี่ย
ฮะ
ดูนี่
ของกูอะ ของกูอะ เรื่องขี้ขี้ที่ไม่ขี้ โอ้โห แสบสันกันจริงๆ เดินกันไว้เละหมดเลย เดินไปเอาที่ตักขี้ครับ
บานเลย